สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้มาอัปเดตข่าว DC กันบ้าง มีข่าวว่าจะมีแบทแมนเวอร์ชั่นของไมเคิล คีตันนะคะโผล่กลับมาด้วยเราจะมาคุยรายละเอียดกันในคลิปนี้นะคะ มีคนถามนะคะ คุณซันนะคะถามว่า Flash เข้าวันไหนครับ Flash นะคะจะเข้าวันที่ 3 เดือนมิถุนาปี 2022 นะคะ อีกนานเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตารางหนังเท่าที่เรารู้ๆกัน มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวก็เลื่อน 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 ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เขาวางคร่าวๆไว้นะคะว่า 3 มิถุนา 2022 นะคะ เขาพูดถึงไมเคิล คีตันตอนนี้กำลังถูกเจรจากำลังเจรจากันอยู่นะคะ กลับมารับบทแบทแมนมากับเอสรามิลเลอร์ด้วยสำหรับคนที่สงสัยไง เพราะว่าเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์อยู่ใช่ไหมบอกว่าเอสราเองเนี่ยมีดราม่าค่อนข้างจะเยอะ ก็มีดราม่าอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าออกมาพูดลักษณะนี้ก็แสดงว่าเรื่องดราม่าเนี่ยไม่มีผลต่อการแสดงนะคะ จริงๆแล้ว DC หรือว่า Warner Brothers เองมักจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ว่าใครจะโดนกล่าวหาอะไรเขาก็ไม่ปืนไหวนะคะ ไม่รีบไล่ออก เขาบอกว่าตอนนี้นะที่การเจรจากันนะคะ เป็น very early stage แบบเพิ่งช่วงเริ่มต้นเอง it's far from a sure thing ยังไม่แน่นอนนะคะ อาจจะไม่ได้ก็ได้ อาจจะไม่มาก็ได้ แต่ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่นะคะ เขาบอกว่าพล็อตของหนังเรื่องนี้เองเนี่ย มันก็จะเป็นการแนะนำ multiverse นะคะ เอามั่งเอามั่งนะ จริงๆ multiverse DC เขาก็มีมาอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่ามันไม่มีผลต่อหนังเรื่อง The Batman ของ Matt Reeves นะคะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ อนาคตของ Batman เนี่ย ก็จะเป็นโรเบิร์ตแพตตินสัน เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแฟนพี่ร็อบแล้วก็กลัวว่าจะมาเบียดกันนะคะ เพราะว่าไหนจะมีเบนเอฟเฟกอีกใช่ไหมจะมีไมเคิลคีตันมาอีก อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือร็อบเนี่ยจะเป็น The Batman ตัวหลักนะคะ เขาก็บอกว่า DC เนี่ยได้มีการหยอด Multiverse มาแล้ว มาตั้งแต่ใน CW Arrowverse นะคะเอสราเขาก็เคยไปด้วยนะคะ เขาก็เคยโผล่ไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เป็นการแบบแปลกประหลาดมากว่ามันมี Universe ต่างๆ มี Flash เวอร์ชันอื่นนะคะ ตอนนี้นะเรายังไม่รู้เลยว่าคอนเซปต์ของ Multiverse เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องยังไงกับหนังในอนาคตของ DC นะ เขาก็มาพูดถึง The Batman เขาบอกว่า Bruce นะคะในเวอร์ชั่นของ Michael Keaton เนี่ย ตั้งแต่สมัย 1989 พี่ออมเชื่อว่านะคะ หลายๆ คนน่าจะยังไม่เกิดกันใช่ไหม เกิดกันหรือยังไหนบอกหน่อยสิ นี่เลยภาพนี้นะคะ กับแจ็คนิโคลสันเป็น โจ๊กเกอร์นะคะกำกับโดยทิมเบอร์ตันนะคะ คุณอานนท์บอกยังไม่เกิดนะคะ <laughs> มีสองคนบอกยังไม่เกิด คุณรัตนาวันนะคะ บอกว่าเกิดแล้วค่ะจำได้ว่าไปดูในโรงหนังกับที่บ้านนะคะ คุณมาบอกว่าที่ได้ดูภาคแรกก็คือแบทแมนสู้เพนกวินนะคะ แล้วหลายคนบางคนก็คุ้นเคยกับ Batman Forever ด้วยใช่ไหมแล้วก็มีข่าวว่าผู้กำกับได้เสียชีวิตแล้วนะคะ โจชูมาเกอร์ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ มีคนบอกว่าคุณโชกุนเป็นเด็ก ninety แต่ตามดูครบเลยค่ะ คีตันเล่นได้ดีมาก จริงๆมีอีกคนด้วยวาลคิมเมอร์นะคะ ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะว่าจะเอายังไงกันแน่ คือหมายถึงว่าทิศทางของอนาคตนะคะ พี่ออมเชื่อว่าตัว Flash เอง เพราะจริงๆ อันเนี้ยมันก็เป็นหนัง Flash ใช่ไหม Flash จะต้องเด่นนะคะ Flash จะต้องเด่น จะให้คนอื่นเด่นไม่ได้ เพราะว่าหลายๆ คนเวลาพูดถึง Flashpoint Paradox ก็จะมาพูดถึงเฮ้ย จะมี แม่เป็นโจ๊กเกอร์ใช่ไหมพ่อเป็นแบทแมนหรือว่าก็จะเป็น Wonder Woman มาปะทะกับ พวกอควาแมนพวกแอตแลนเทียนทั้งหลาย แล้วก็มีการจัดการตัดหัวเมราอะไรด้วยใช่ไหมอันนี้เนี่ยคือลองนึกดิถ้าจะเอาคุณแม่มานะคะ แล้วจะเอาอควาแมนมามันอาจจะเป็นการกินซีนได้ใช่ไหมล่ะ ถูกไหมหนัง Flash เขาก็ต้องอยากจะเด่นนะคะ แล้วตัวของนักแสดงเองเอสราเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดมากในการเลือกบท สังเกตว่าผู้กำกับก็เลือกมาหลายคนแล้วใช่ไหมคนเขียนบทก็เช่นกันนะคะ คือเลือกมาเยอะมากก็ไม่ลงตัวสักที แต่ว่ามาลงตัวอันนี้พี่อมเชื่อว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะผู้กำกับน่าจะตามใจเอสราอยู่พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นแบบการที่จะเอา แบทแมนอะไรมาเนี่ย มันจะไม่มากิน ไม่มาขโมยซีนของเขามากเท่าไหร่นะคะ ไม่มีข่าวอะไรมากแล้วอ๋อแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้นะ ไม่มากินพื้นที่ไม่มาเกี่ยวข้องอะไรกับ The Batman ที่เราจะได้ดูกันในอนาคตนะคะ ที่เป็นพี่ร็อบเล่นน่ะ ก็คือจะแยกกัน แล้วก็เหมือนกับบอกอีกด้วยว่าแบทแมนหนังแบทแมนเนี่ย มันจะเป็นหนังที่ไม่เกี่ยวข้องกับใครเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็ขัดกับคำของผู้กำกับของ The Batman นะ ที่เคยบอกว่า มันยังเป็นของ DCEU อยู่คือของ DC งงมากค่ะ จะเอายังไงบอกดิฉันมาเถอะ หนัง The Flash อันนี้จะเป็นตัวตัดสินเลยว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงนะคะ เป็นการปูทางไงว่าเอ้ยจักรวาลนี้นะคะ สรุปเอายังไงกันแน่ ใครจะเล่นนะคะ พี่อมเชื่อว่าข่าวสารมันจะชัดเจนกว่านี้ ในงานของ DC Fandom นะคะ พี่อมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ DC Fandom แล้วละไว้แล้วใครยังไม่ได้ดูกดปุ่มไอขวาด้านบนนะคะ ไปดูกันได้นะ งานนี้ดูได้ทั่วโลกเลย งานจัด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็คือวันที่ 22 กรกฎาคมในปีนี้นะคะ รอดูกันรอดูกัน พี่อมว่าข่าวของ DC จะออกมา เยอะมากนะคะ มีคนถามว่าไม่ใช่กรกฎาเดือน 8 เออโทษทีนะคะพี่ออมนับผิดนะคะ ต้องเป็น August ใช่ไหมเพราะว่ากรกฎาเนี่ย Comic Con at Home นะคะ thank you นะคะเมื่อกี้คุณอะไรเอ่ยที่ทักมานะคะ คุณรัตนวันนะ thank you มากๆนะคะ เป็น August นะคะ ส่วน Comic Con at Home ก็จะเป็นกลางๆปลายๆเดือนนะคะ กรกฎาอันนี้จะเป็น August นะคะ แล้วอยากดูกันไหมอยากดู The Flash กันไหมนะคะ คิดยังไงบ้างกับการที่จะเอาไมเคิล คีตันมา เขาก็จะเป็นแบทแมนแบบอีก universe หนึ่งใช่ไหมที่แก่แล้วนะคะ อันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรนะคะ อย่างข่าวที่ออกมาเองเนี่ยเขาก็บอกด้วยว่าอันนี้มันเป็นแค่การพูดคุยเบื้องต้นเท่านั้นนะ ยังไม่มีการแบบเป็น finalize ไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรกันนะคะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะไหวไหม แต่ส่วนตัวแล้วพี่ออมค่อนข้าง ที่จะไม่มั่นใจนะคะ ไม่ใช่ไม่มั่นใจผู้กำกับนะ แต่จริงๆ It Chapter 2 พี่ออมก็ไม่ค่อยได้ถูกใจเท่าไหร่นะคะนะไม่ได้ชอบเป็นพิเศษนะคะ และผู้กำกับก็มาใช่ไหมส่วนคนเขียนบทเนี่ยคริสติน่าฮอตสันนะคะ คนนี้เขาเคยเขียนบท Bumblebee มา Transformer ที่มาทำใหม่เป็นแบบเป็นหนังวัยรุ่น จะใสๆนิดนึง แล้วก็ ทำเรื่องคนเขียนบทนะคะคริสติน่าทำ Bird of Prey ด้วย คือทั้งสองเรื่องมันก็โอเคนะ แต่พี่ออมว่าเดิมพันของหนังเนี่ย มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ได้มีความแบบไม่รู้สึก hype มากนะคะ ก็หวังว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะออกมาได้ด้วยดีนะ แต่จริงๆเขามีเวลานะคะ <laughs> เขามีเวลาอยู่ที่จะ ทำบทให้ดี หานักแสดงให้ลงตัวนะคะ แต่จริงๆ ถ้าจะมาทำแบบ พวก Flashpoint มี Reverse Flash หรือมีอะไรอย่างเงี้ยซูเปอร์แมนก็น่าจะมานะ ไม่รู้ว่าจะมีซูเปอร์แมนเวอร์ชันผอมมาด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในการ์ตูนที่เราดูอยู่เราก็จะเห็นแบบซูเปอร์แมนเวอร์ชันแบบซูบมากเลยนะ แต่ความรู้สึกส่วนตัวมันค่อนข้างที่จะไกลนะ ถึงแม้มันจะน่าสนใจแต่ว่า 2022 อ่ะ รู้สึกว่าไกลมากนะคะ กว่าจะถึง คือตอนนี้มันลุ้นก่อนดีกว่าว่าแบบเออหนังต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่เองอ่ะ คุณแม่เองจะได้ฉายหรือเปล่านะคะ จะเลื่อนอีกไหม คือมันมีเรื่องอื่นที่ใกล้ตัวมากกว่านะคะ ถ้าคิดว่ามีตัวร้ายจะเป็นใครครับ ดูภาพสิ จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งป่ะ เปิดภาพก่อนนี่นะคะ คุณคุมมานะคะจักรวาล DC มันสับสนไม่คงเส้นคงวานะคะ คุณ Explore นะคะ เหตุการณ์ Flashpoint อาจจะเป็นหนทางเดียวณตอนนี้ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหมดได้นะคะ นั่นน่ะสิ แต่ว่ามันก็ยังมีเวลาไง เพราะว่าเนื่องจากเสียงตอบรับที่ผ่านๆมาของหนัง DC ใช่ไหม เหมือนกับรวมกันแล้วเนี่ยเราจะตายนะคะ ไม่ใช่รวมกันเราอยู่ เขาก็อาจจะไปโฟกัสที่หนังของใครของมันก่อน คือกว่าจะได้มาเจอกันอีกอาจจะนานไง อย่าง Flash อย่างเงี้ย ถ้าสมมติจะเอาคนเวอร์ชั่นเก่าๆมา มันจะเหมือนกึ่งอเวนเจอร์กึ่งกัปตันอเมริกาภาค3อะไรแบบเนี้ย คือมันจะแบบใหญ่มาก แล้วมันอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่เอินอ่ะ เรายังไม่ได้ มันยังไม่สมควรมารวมกันเร็วขนาดนี้อะไรลักษณะเนี้ยนะ ต่างจากมาเวลที่เขามีเส้นทางของเขามาใช่ไหม แต่อันนี้นะคะ ถ้าจะเอาเป็นแบบ แบทแมนเวอร์ชันอื่นไปเลย พี่อมก็ว่าน่าสนใจดี น่าสนใจ ตอนนี้ใครๆก็มาเล่น Multiverse นะคะ เพราะว่าของ Sony เองก็มี Spider-Man Into the Spider-Verse ใช่ไหม ส่วนของ Marvel ก็จะมี Doctor Strange Multiverse of Madness นะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย ขายจักรวาลกันนะคะ คุณมานูรินะคะ คุณจะจับจุดหลักให้ได้สักคน ยึดเรื่องใครเป็นหลักเหมือน Marvel แบบ Marvel ยึดกัปตันอเมริกากับ Iron Man นะคะ จริงๆเขาก็มี Trinity ไง Trinity ของก็มีคุณแม่ใช่ไหม มีซูเปอร์แมน มีแบทแมน แต่ประเด็นในตอนแรกอ่ะ มันค่อนข้างวุ่นวายไง เพราะว่าแบทแมนก็ไปนะคะ พี่เบนก็ไป ซูเปอร์แมนก็ไป ที่ลุ่งๆก็มีคุณแม่กับพี่ปลาแทนนะคะ คุณจัสตินนะคะ The Flash มันจะหม่นหมองได้หรือครับ ถ้าตัว The Flash เด่น ถ้าแบทแมนเด่นก็คงจะหม่นหมองได้ แต่ไม่ใช่ The Flash แต่ตัวของเอสรานะคะ เอสราเขาอยากจะได้ให้มันแบบ ให้เป็นมีดราม่าบ้าง ก็คือเขามีปัญหากับผู้กำกับหลายๆคนมากนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนผู้กำกับเยอะมาก ก็เพราะว่าบทเนี่ยไม่ถูกใจกันใช่ไหม เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้คนเขียนบทของ Spider-Man Homecoming มา แล้วก็เป็นผู้กำกับคู่ของ Game Night ด้วย ซึ่งโทนของทั้งเป็นคนเขียนบททั้งผู้กำกับเนี่ยค่อนข้างจะมีความ comedy สูงนะคะ แล้วเหมือนกับเอสราเนี่ยไม่ค่อยถูกใจใช่ไหม เปลี่ยนผู้กำกับไปเลยนะคะ ก็มาได้มูเชติคนนี้นะคะ ของ Flash คือเราชินกับความไอ้นี่ด้วยแหละ ความที่เราแบบดูซีรีส์มา แต่จริงๆซีรีส์ก็มีดราม่าใช่ไหม ซีรีส์ Flash อะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเน้นดราม่าแค่ไหนนะคะ เอสราเองอาจจะอยากแสดงแบบฝีมือบ้างก็ได้ใช่ไหม จริงๆเขาก็เล่นหนังพวกอินดี้อะไรมาอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆพี่ออมไม่อยากได้แบบสไตล์อินดี้นะ ถ้าฉันดูซูเปอร์ฮีโร่แล้วฉันก็อยากได้แบบซูเปอร์ฮีโร่เต็มขีดนะคะ แต่หวังว่าเขาจะ balance อะไรได้ดีนะ ในแง่มุมของความดราม่าไม่ให้มันแบบดราม่าเกินไปอ่ะ คือจะให้ทุกคนมาหม่นหมองไม่ได้นะคะ ถ้าอยากหม่นหมองนี่รอดู Justice League นะคะ Snyder Cut ใช่ไหมรอมาปีหน้าของ HBO Max นะคะ เราดูกัน 3-4 ชั่วโมง อันนั้นก็โอเค แต่ว่าตัวละครอื่นพี่ออมก็อยากจะให้มันเป็นตามบุคลิกของเขาอะเนาะ หม่นทุกคนก็ไม่ไหวนะคะ ตอนจบแบทหมีโผล่ใน Flash จะฟินมาก แต่เขาบอกว่าเหมือนกับเบนเอฟเฟล็กถ้าจะมีอะไรอีกเนี่ย มันจะไปอยู่ ในโลกของแซกเขานะคะ แต่ DC ก็มีหลายโลกหลายจักรวาลแล้วนะตอนนี้นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะ ที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณ superfan ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนเลยที่คอมเมนต์กันอย่างน่ารักสุดๆนะคะ ก็คิดยังไงกับ The Flash จริงๆ อันนี้ก็อีกนานเนอะแต่สนใจกันไหม ยิ่งบอกว่ามีไมเคิล คีตันมาเนี่ย ยิ่งอยากดูกันหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะ คลิปนี้พี่ออมไปก่อนค่ะ Love you ค่ะ bye.